สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ Epson L220 นะครับไฟกระพริบ 2 ดวงนะครับ สลับกับหยดหมึกกับกระดาษนะครับ อันนี้คือซับหมึกเต็มนะครับ วิธีการเราก็จะเคลียร์ซับหมึกนะครับ ก็ เปิดเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ ทำการ โหลดโปรแกรมมานะครับ ซึ่งโปรแกรมเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ Run Admin นะครับ มารันมาแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกตัวบนนะครับ select ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกรุ่นให้ถูกต้อง ตัวนี้เป็น L220 ครับ กด แล้วก็เลือกตัวพอร์ตนะครับ ให้เลื่อน เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอรุ่นนะครับ L20 Serial นะครับ ตัวนี้ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้เลือกด้านขวานะครับ เลือกโหมดตัวนี้นะครับ เลือกเข้ามา แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลือกตัวนี้ครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นให้เราติ๊ก หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการกดเช็คครับ มาเช็คไปแล้วนะครับ point ก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อย จากนั้นเรากดใหม่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด ตัวล่างด้านล่างเช็คนะครับ อีกหนึ่งครั้ง ตอบโอเคครับ เครื่องก็จะบอกว่าให้เราปิด ตัวเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็ทำการปิดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับเมื่อเปิดเครื่องมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวซับหมึกตรงนี้ก็จะ ไม่กระพริบแล้วนะครับ ส่วนตัวในคอมเรากดโอเคไปนะครับ เรียบร้อย แล้วเรามากด main อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเช็คดูนะครับว่า ตัว point ได้ถูกเปลี่ยนไปหรือยัง ตอนนี้ตัว point ก็ได้เป็นศูนย์ไปแล้วครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเรากดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องไปเลย ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ จากนั้นเข้ามาดูที่ปรินเตอร์ครับ เราจะลอง print test ดูนะครับตอนนี้ ครับแล้วก็เลื่อนหาปรินเตอร์ของท่านนะครับ ตอนนี้มัน L220 ตัวนี้นะครับ เราก็มาเลือกที่ print test นะครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เครื่องทำงานครับ ตอนนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการก็ไม่ยาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดแชร์ที่กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ